คุณทัตทูสวัสดีค่ะสวัสดีครับครับเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะคุณทัศทูปากผมเนี่ยครับปากไม่ดีครับเรื่องของปากนะคะเรื่องของเราเลยใช่ไหมใช่ครับเรื่องเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงคุณทัศทูเมื่อปีหกสองครับได้ไปทํางานเป็นรอพอช่วคราวอยู่ที่สวน้าแห่งหนึ่งแล้วกันพี่แล้วทีนี้ผมไปไปทำเขาบอกว่าอันก็มาดูงานก่อนนะล้วให้ลงกลางคืนเขาพาเดินตำรวจพื้นที่ทำงานเดินเดินตำรวจเสร็จ เพื่ตอนเย็นก็เข้าเวรกลางคืนประมาณหนึ่งทุ่มแล้วก็มีลุงชื่อน,น้อยก็เป็นรอ,รอพอคนเก่าเก่าแก่แหละเขาก็แนะนํางานให้เขาถามเพื่อนร่วมงานว่าใครจะไปอยู่จุดข้องบนตรงตรีนเขาใช่ปมันก็ไม่มีใครไปปฏิเสธทุกคนมันก็เลยเป็นผมที่ไปอยู่คนเดียวช่องสี่ทุ่มผมก็ไปตรวจกับเพื่อนไม่ผ่านไอ้ม้าหมุน้องเขาอะ่ะมันเป็นม้าหมุนเหล็กมันไม่สามารถที่จะ เคลื่อนไหวได้เองใช่หมพี่ถ้าเกิดไม่เปิดระบบใช่ปะใช่ครับผมเดินผ่านไปปุ๊บมันมีอันหนึ่งอันกลางแล้วมันโยกเองอัตโนมัติอ่ะมีอยู่ประมาณสิบกว่าตัวแต่ไม่โยกอันกลางอันเดียวอ่ะผมก็ไม่สงสัยผมก็เดินไปได้ว่าผมไม่กลัวอยู่แล้วใช่ปะพอเดินไปไปถึงไอ้ตรงที่ว่าเป็นลานโบลิ่งครับผมมองเห็นเหมือนคนอ่ะนั่งกินกาแฟอยู่แต่ผมก็ไม่ไม่ไม่สนใจอะไรแต่เนี้ยเพื่อนมันไปเข้าห้องน้ำามันกำชับผมบอกว่าอย่าไปไหนนะอยู่ตรงนี้มันบอกอย่างนี้ ผมก็ไม่สนใจอะไรแล้วก็ไม่ได้เล่าอะไรฟังพอมาเสร็จกลับไปที่ประชาสัมพันธ์ผมก็วางวอเขียนรายงานรายงานเสร็จพอประมาณเที่ยงคืนตรวจอีกรอบไม่มีอะไรกลับมานอนคเนี่ยพ,นนพอนอนทีเนี้ยผมไปนอนในตรงประชาสัมพันธ์ในตรงที่ขายตัว๋วเขาบอกว่าเห็นนอนตรงนี้นะเราบางังตรงนี้นะเดี๋ยวมันจะมีไฟรถมาแล้วเขาจะว่าเห็นเราแอบนอนเขาบอกอย่างนี้เพราะว่าหลังเที่ยงคืนเะยไม่ได้มีแล้วไนอะพี่ว่าผมปิดที่การ์ดหมดแล้วใครเข้าไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยครับ พอนอนพักพอหลับไปผมฝันฝันเห็นคนแก่คนจีนอะ่ะพอเดินมาบอกผมบอกว่าไอ้นุ่มเล่นนอนฝั่งนู้นหน่อยทางนี้จะมีคนเดินผ่านเขาบอกอย่างนี้แล้วเขาเหยียบหัวนะพอตะพักมีคนลงมาจากเขาอ่ะลงมาจากเขาลงไปดัมประมาณห้าร้อยเมตรลงมาจากเขาไปถนนนะพี่เดยเป็นแถวเลยชุดขาวทั้งแถวเลยอะ่ะแล้วผมก็สะดุ้งตื่นผมก็เล่าให้เพื่อนฟังใช่ฝันว่ามีคนแก่บอกให้หลบตรงนี้หน่อยมีคนเดินลงมาจากเขาบอกอย่างเงี้ยเขาอบอกว่ามึงมาท,าาทํางานว่าเจ้าี่ยังผมเลยบอก ปากผมไม่ดีแล้วนะผมก็บอกว่าไหวทำไมกูในเจ้าที่ของแท้เนี่ยโอ้ยพูดอย่างนี้ไงเพราะว่าใครจะผ่านก็มาต้องผ่านที่กูมีคีการ์ดคนเดียวเนี่ยเจ้าที่บอกมันอย่างนี้นี่คุณสิทธิ์หมอปลาเลยนะเออเออเออแเนี้ยพอมีวันหนึ่งพี่บี้หรือสกาเขามาถ่ายไอโฆษณาซับจีเราตอนนั้นช่องเขาจะเลิกประมาณหกโมงผมต้องเข้าเข้าเวียนแทนเพื่อนเพื่อนเพราะว่ามีธุระห้าโมงเข้าเขาก่อนเวลาว่าเขาต้องเข้าหนึ่งทุ่มแต่ผมก็หกโมงค่ะ ผมเดินไปตรวจที่ห้องเก็บของของเขามันมีกระเป๋าอยู่บนึงแต่ผมไม่ได้เข้าไปใกล้หรอกเขาไม่ให้เข้าใกล้ผมก็เห็นเหมือนคนสองคนใส่ชุดเหมือนช่างไฟแต่พี่ชุดสีส้มๆไกลๆแต่ไม่เห็นหน้านะก็ยืนวนกระเป๋านั่นแหละเฮ้ยผมก็สงสัยผมเลยวอลบอกเพื่อน,บอ,อนบอกว่าให้ทีมงานเขาขึ้นมาดูหน่อยเขาบอกพี่กระเป๋าพี่เปล่าเขา,บ,า,บ,าบอกใช่ครับโอเคครับผมยืนเฝ้าให้เขาก็ขอบคุณเขากลับแอ้นียพอคืนนั้นผ่านไปประมาณสักสี่ทุ่มผมไปตรวจตรวจรอบรอบรอบแรกของผมคไปกับเพื่อนสองคน ไอคนเนี้ยมันคนมันคนขี้กลัวอยู่แล้วแต่ผมไม่กลัวไง <ừ> um. เดินไปเดินไปตรวจเช็คปั๊มน้ําเช็คไฟเช็คระบบความเย็นของตัวติมตรงรานบุลลิงมันมีเสียงกิ่งไม้อะล่วงใส่หลังคาแต่ไม่มีต้นไม้ตรงนั้นนะพี่ <ừ> um. ยงนั้งตึ้ง,งแล้วผมก็บอกว่าผีเหรอวะเพื่อนก็เดินมาเกา ER ะแขนผมผมแล้วบอกว่า<อ>ไม่มีหรอกผีมันหลอกมันหลอกยีกกกช่างไม่ให้บุญได้กเกิดแล้วคนมาทางานหาหลอกกันเรื่องผมบอกอย่างนี้ผม<อ>ก็เดินเดินลงมาเลยผ่านศูนย์อาหาร กพักเสียงมีคนลากลากโต๊ะกาแฟที่เป็นโต๊ะเหล็กน่ะทั้งทั้งที่ไม่มีลมมีคนลากเหล็กแค่เอาการเสริมคนกีตอ่ะมันจะวิ่งผมจอาแขนไว้มึงอย่าวิ่งมันไม่มีอะไรหรอกเชื่อกูนี่บอกมันอย่างนี้พักพอยถึงซุ้มซุ้มที่เราจะต่อออกไปข้าวไปที่สโมสรเสียงประตูในเนี่ยน่ะในโรงครัวมันดังตึ้งจังหวะนั้นอ่ะผมจับแขนมันเกินมันหันมองหน้าผมแล้วมันหันไม่มอง มันก็เห็บปากวิ่งลงไปเลย <c oughs> มก็มาดูวจาทำไงเอาผมวิ่งกูงก็วิ่งหผว่าอย่างนี้เ <c oughs> อาอเพื่อนมันจะวิ่งผมก็วิ่งตามไงพี่ครับมันก็มปเล่าให้ฟังตอนเช้าลุงเขาถามคุณละบอกไปเจออย่างนู้นอย่างนี้แต่เนี้ยมันมีผู้จัดจาก,การร้านอาหารร้านหนึ่งเข้ามาไหว้สารตอนเช้า <c oughs> ผมไม่เล่าให้เขาฟังเขาบอกเอออนันนี้เอาทู่ไปคุณละดอกไปตรงนู้นนะไปขอเข้ามาเขาแตายังไม่ได้เล่าให้ฟังว่าเป็นอะไรนะให้ขอเข้ามาก่อนเพื่อนผมก็ตัวสั่นไหว้ขอเข้ามาแต่ผมในใจผมเนี่ยผมพูดในใจเลยนะ มีจริงหรือว่าผีอ่ะถ้ามีจริงอ่ะเนี่ยจริงขอให้ทุบดับครึ่งดอกดิพกเพื่อนผมนะพี่ไม่ทั้งดอกแต่ผมว่าดับครึ่งดอกจริงจริงด้วยอ่ะอุย้ยพวกผมเลยบอกว่าเอะลมพัดหรือเปล่ามันเนอะเราวันนี้ใส่บารให้นะถ้าเกิดมีจริงบอกอย่างเงี้ยเราพี่เขาเล่าให้ฟังว่าพี่สรุปมันมีอะไรเขาบอกว่าตรงลานโบลิ่งนั้นน่ะมีช่างไฟคนหนึ่งกำลังต่อไฟอยู่แล้วอ,อีกคนหนึ่งอยู่ในโรงอาหารต่อไฟเหมือนกันแล้วเพื่อนในเขาก็หนึ่งอยู่ตู้ไฟ เขาจะมีวอลคนละตัวใช่ไหมพี่ครับแล้วตีนเขาอ่ะจะเป็นเขตก่อสร้างโรงแรมต่างๆรีสอร์ตต่างๆเงี้ยอืมแล้ววอลอ่ะมันทานองว่าขึ้นมันแทรกอ่ะคเขาได้ยินเหมือนว่าสื่อสารกันผิดบอกว่าเปิดไฟได้เลยประมาณเนี้ยอืเขาเปิดปุ๊บเสียงไฟแล้วเปิดสองจุดแล้วก็ช่างไฟสองคนที่อยู่สองจุดอ่ะแล้วตายคาที่ดำหมดเลยพี่โอผมก็อ๋อไม่เป็นเขาแหละแต่ผมแต่ผมก็ยังไม่เชื่อนะผมไม่เห็นแล้วอาทิตย์ที่แล้วนะ ผมโทรเฟซไปถามเพื่อนผมคนที่ไปเดินด้วยกันน่ะคุเลยถามว่าไอ้โต้งถามจริงนะจำวันนั้นได้ไหมที่เสียงประตูดังอะ่ะก็จำได้ถามจริงห้ามโกหกนะมึงเห็นอะไรมึงถึงวิ่งบอกเห็นเงาสองคนมองอยู่ใน,ในกระจกกันบอกอย่างเงี้ยมันเลยวิ่งก็กประมาณนี้เลยพี่แล้วคนที่มาเข้าฝันเราบอกว่าเราไปนอนขวางทางเดินเขานั่นคือ,อใครอะคะผมไปเจอรังร้านอาหารมันเป็นที่ไหว้คนจีนเป็นรั่วแปะอ ผมมาเอาแปะอยู่เหมือนเป็นเจ้าของร้านอย่างเงี้ยเหรอคะครับผมแล้วตรงที่ผมเดินอ่ะมันเป็นตรงกับทางเข้าของสวนน้ําแล้วทะลุไปยังตีนเขาที่มีสารสารต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งโอ้เขาใปรว่าทางผีผ่านทางผ,ผีเดินอะ่ะวิญญาณเดินเขาบอกอย่างงี้นะเ<อ>ร่อยผมฟังของมันเนี้ยอังคารคลุมโป